You are hearing what we share on Soundmary Book TU สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนตุลาคม Hocus pocus ยืนงงในดงผี มาถึง EP ที่ 72 นี้ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับอีกโลกหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ จะเชื่อไหมถ้าเราจะบอกว่าอีกมิติหนึ่งที่ไม่ใช่โลกของเรานั้น จะมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่อาจต่อกรได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อความหมายใดๆ และเราไม่ใช่แม้คู่ต่อสู้ของพวกนั้น เปรียบดังมดตัวเล็กกระจ้อยร่อยที่ไม่อาจเรียกร้องอะไรจากผู้ที่สูงสักกว่าได้เลย H.P. Lovecraft นักเขียนนิยายชาวอเมริกัน ถือได้ว่าเป็นเจ้าพ่อชื่อดังในการสรรสร้างสิ่งมีชีวิตที่เกินความเข้าใจของมนุษย์อย่างพวกเราได้ บางคนอาจคุ้นหูบ้างกับชื่อของคธูลู หรือที่สะกดว่า C T H U L U ในความเป็นจริงนั้น ชื่อสิ่งมีชีวิตนี้เป็นภาษาที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ เป็นไปไม่ได้ที่จะออกเสียงอย่างถูกต้อง ชื่อทุกอย่างในเรื่องผ่านการบันทึกของผู้ที่พบเห็น ได้สัมผัสและถอดอักขระออกมาให้คนรุ่นหลังพอจะอ่านออกได้ และแน่นอนพวกเขามีจุดจบที่ไม่เสียสติไปเลย ก็ได้ค้นพบกับจุดจบของชีวิตนั่นเองค่ะ คธูลูถูกบรรยายไว้ว่ามีร่างกายคล้ายมนุษย์ แต่มีเกล็ด ส่วนหัวจะเป็นก้อนเนื้อเหมือนปลาหมึกที่มีหนวดเป็นจำนวนมาก มีกรงเล็บที่แหลมคม และมีปีกหนึ่งคู่อยู่ข้างหลังค่ะ ขนาดของตัวใหญ่โตหลายร้อยเมตรราวกับภูเขา ฟังมาถึงแค่นี้ก็รับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วสงสัยกันไหมคะว่าคธูลูนั้นเป็นอะไร มีบทบาทสำคัญอย่างไรกันแน่ แล้วจะมีอะไรรอให้เราค้นพบอยู่ในหนังสือเล่มนี้กันบ้างนะ ภายใต้แนวคิดของแนวคิดที่เรียกว่า Cosmicism ซึ่งเป็นแนวคิดที่อธิบายได้ว่า มนุษยชาติคือสิ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญกับจักรวาลอะไรขนาดนั้น จะถูกกำจัดเมื่อไหร่ก็ได้ เปรียบเทียบเท่ามดแมลง มีชีวิตอยู่ภายใต้สิ่งที่ใหญ่กว่า และพวกเรานั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าของชายผู้หนึ่งที่ถูกจับเป็นเชลยศึก เขาคิดว่าตัวเองไม่น่าจะมีชีวิตรอดกลับไปแล้วแน่นอน ขณะที่อยู่บนเรือของชาวเยอรมัน แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ช่วยให้เขาหนีออกมาด้วยเรือลำเล็ก พร้อมกับเสบียงที่พอจะช่วยให้รอดชีวิตไประยะหนึ่งได้ แต่ใครเล่าจะไปรู้ว่าระหว่างการเดินทางกลับไปยังชายฝั่ง เขากลับได้พบกับสิ่งประหลาดที่คล้ายเกาะและมีรูปปั้นของอะไรบางอย่าง กับบางสิ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปเพื่อสักการะสิ่งสิ่งนั้นค่ะ จะเห็นได้ว่าเริ่มด้วยเรื่องแรก โทนการเล่าเรื่องก็ไปทางความสยองขวัญแบบไร้ที่มาที่ไป เพื่อมัดปมให้เราอยากรู้ว่าความลึกลับนี้คืออะไร และมันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการเดินทางของเขา ทางนี้ทุกเรื่องราวจะมีโทนไปในทางการที่ได้บังเอิญเจอกับความลึกลับบางอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่พวกเขาอธิบายไม่ได้ เหตุการณ์ประหลาด พิธีกรรม และความตายจะค่อยๆเผยให้รู้ว่าในโลกนี้มีอะไรอีกมากมายที่เราไม่รู้จักค่ะ และไม่ควรเข้าไปยุ่งเลย ราวกับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู จงใช้ชีวิตอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวซะเถิดเจ้าพวกมนุษย์ เสียงเพรียกจากคธูลู หรือ The Call of Cthulhu ซึ่งเป็นบทประพันธ์เรื่องแรกของเจ้าของจักรวาลเหล่านี้ ก็ได้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวบทที่ 5 จากเรื่องราวทั้ง 6 เรื่องของ H.P. Lovecraft ด้วยนะคะ นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลอันลึกลับและสยองขวัญ ที่แนะนำให้ทุกคนได้ลองสัมผัสดูค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้เน้นไปทางการเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆ ที่คล้ายบันทึก หรือเรื่องเล่าปากต่อปากที่บทบรรยายสะท้อนภาพในหัวออกมาได้ดีมาก เล่าบรรยากาศได้อย่างละเอียด มีการวางโครงเรื่องที่ชัดเจนและคิดมาดีมากๆ ที่สำคัญคือยังสร้างความรู้สึกขนลุกในความน่ากลัว ปนเปไปกับความยิ่งใหญ่ของสิ่งต่างๆได้เรื่อยๆขณะที่อ่าน สมกับเป็นนิยายแนวสยองขวัญสุดๆไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าในหนังสือจะมีคำกล่าวว่า การที่สมองของมนุษย์เราไม่สามารถเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีบนโลกเข้าหากันได้ น่าจะเป็นความเมตตาปราณีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้แล้วก็ตาม แต่ก็อดไม่ได้ที่จะยอมรับว่า มนุษย์ก็ย่อมกระหายอยากรู้ อยากศึกษาต่ออีกใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วลองเข้ามาศึกษาจักรวาลของเลิฟคราฟผ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันนะคะ รับรองว่าจะลืมไม่ลงค่ะ ชื่อหนังสือคือ เสียงเพรียกจากคธูลู รวมเรื่องราวในเงามืด ผลงานการเขียนของ H.P. Lovecraft แปลโดยคุณนภ ดารารัตน์ เลขหมู่ นว ลลิง 787 คควาย 54 นหนู 4 2564 ปัจจุบันมีให้บริการอยู่ที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์ แต่จะมีที่ไหนอีกนั้นรอติดตามกันได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่อยากมาที่ห้องสมุดสามารถใช้บริการส่งไปรษณีย์ไปให้ถึงบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ อย่าลืมมาอ่านกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้บรรณารักษ์เฟย์ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันฝากคุณผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thammasat University Library เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกับ Soundmary Book TU ได้ใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ